ครับ อยู่กับผมนะครับในช่อง Beamsss Chanel นะครับ คนที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของผมนะครับ ครับวันนี้ ผมจะมาสุ่มกาช่า ตั๋วกาช่า 25 ใบนะครับ ขณะนี้เวลาก็จะ 5 ทุ่มนะครับ วันนี้วันที่ 3 เมษายนนะครับ พอดีมีอีเวนต์มาใหม่นะครับ นั่นก็คือ นี่ไงครับ City Hunter พิเศษเฉพาะช่วงนะครับ เพิ่มโอกาสได้รับ เรียวแล้วก็คาโอรินะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มทั้งหมด 25 ใบ จะเกลือหรือจะว้าว ไปดูกันเลยครับ เอานะ ใบแรกนะ ปึ๊บ คือหวังๆว่าอยากได้เรียวอยู่ คือตอนนี้ทีมขาดตัวสายพลังอะ่ะ คืออยากได้เรียวมากเลยนะ จะได้ โอ้โห บราวน์เทพประยุทธ์ แหม ตัวนี้มันเก่ามากแล้วนะ ครั้งที่ 2 ครับ หวังว่าน่าจะได้เรียวนะ คืออยากได้อะอยากได้สายพลังสักตัว โอ้เซลลี่เมกาแมชชีน โอ้ my god มาครับครั้งที่ 3 มา เรามีโอกาสสุ่มแค่ 5 ครั้งเองนะ มาไหม มาไหม มา โอ้ บราวน์เค้กช็อกโกแลต คุณเห็นมือบราวน์ไหม เลข 3 อ่ะ คือตอนนี้มันฉลองครบรอบ 6 ปี แต่อันเนี้ยมันคือฉลองครบรอบ 3 ปีของ ไลน์เรนเจอร์ นะ โอ้ my god มาแล้วครับ ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า ครั้งที่ 5 มา คือหวังว่าอยากจะได้อ่ะ โอ้เจ็บสุด King Crab Edward โอ้ my god ทำไม8 ดาวอัลต้ามันมา ทำไมไม่มาตัวดีๆมาวะ นี่ตัวเก่ามาก อ้าวผมเหลืออีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ขอลีลาแป๊บหนึ่งนะ ขอลีลาหน่อยๆอ่ะ ครั้งสุดท้าย เรียวจงมา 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 นัมบี้บุตรชายแห่งมังกร เนี่ยเกลือ5 ใบหมดแล้วอะ เสียไปเปล่าๆเลย โอ้ยอะไรวะ คือคนอย่าสงสัยนะครับ ตั๋วกาช่าเนี่ย เราสามารถหาได้ง่ายๆเนาะ นี่อีเวนต์ใหม่ของเราเลย เหลือเวลาอีก10 วันนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ๆก็ อย่าลืมไปทำคะแนนด้วยนะครับ เนี่ยผมจะบอกว่า stage event เนี้ย เราจะต้องทำคะแนนรวม ให้ได้ตามอีเวนต์นี้นะ นี่คือของรางวัลนะ ถ้าเข้ามาครั้งแรก ถ้าเราทำคะแนนได้500 point ได้ของรางวัล แล้วก็ ยิ่งทำคะแนน point ได้เท่าไหร่จะได้ยิ่งของตามนั้น ซึ่งตั๋วกาช่าจะอยู่ในรางวัลอีเวนต์นี้ด้วยนะครับ เนี่ย คือที่นี้ผมได้70,000กว่าแล้วนะ นี่ ได้ตั๋วกาช่าอีกใบหนึ่ง เข้ามาเล่นกันได้ครับ นอกจากรางวัลคะแนนรวมแล้วเนี่ย ยังจะมีรางวัลการจัดอันดับนะครับ รางวัลการจัดอันดับ ผมไม่แน่ใจมันจะ reset ตอนไหนนะ แต่ดูตั๋วกาช่าได้เยอะเหมือนกันนะ10 กว่าใบอะ10 กว่าใบ up เลยเนี่ย นี่ได้อาวุธปืนด้วย โอ้โห ต้องได้อันดับ1เลยเหรอ เกินไปมั้ง ได้อันดับที่31ถึง100ก็ดีอ่ะได้ตัวเนี้ย แหม ใครยังเข้ามาใหม่ๆก็อย่ามาลืม ตีอีเวนต์เพื่อรับ point ด้วยนะครับ ซึ่ง point เนี่ยจะนับจาก ระยะทางที่เราตีได้นะ นี่ผมจะลองเล่นให้ดูนะ พาไปด่านง่ายดูก่อน นี่จะมาสอนการเล่นอีเวนต์ พิเศษนะ stage event มาเลย ปิ้ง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  คือสถมผมปล่อยสูตรมั่วเลยแหละ ปล่อยตัวมั่วไป เพราะผมคิดว่าใน stage เนี้ยมันต้อง ปล่อยตัวเยอะไว้ก่อนอะเพื่อทำให้การ วิ่งเร็วเนี่ย วิ่งให้ได้ระยะทางได้มากที่สุดเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ มันยังมี ทักษะช่วยนะในการวิ่งเพิ่มความเร็วหรือว่าการปั๊มเลือดหัวใจเนี่ย แล้วก็โรคป้องกันนะ มันมาให้ฟรีในด่านนี้แต่ ผมทำแค่สูงสุดแค่ 2,000 กว่าคะแนนเอง ระยะทางตอนนี้ผมได้300กว่าแล้วนะ คือ point เนี่ยที่จะได้เนี่ยจะได้จากระยะทาง คูณกับ คะแนนของ ระดับ ความยากง่ายนะ เดี๋ยวเรา ทำเสร็จก่อน อ่ะ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่อธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ คือตัวนี้ไม่สามารถถอยหน้าถอยหลังได้ด้วยจะบอกให้ โห ถ้าใครทำได้สัก1,000 เมตรค่อยมาบอกผมนะ มาบอกวิธีผมด้วยว่าทำยังไง ทำมาได้1,000 เมตรอย่างเงี้ย ได้แล้วได้แล้ว มันจับเวลาด้วยนะ โอ้ หมดเวลาแล้ว นี่นะครับ คือ คะแนนรวม point เนี่ยจะได้จากระยะทาง แล้วก็คูณด้วยระดับความยาก ถ้าในระดับง่ายมันจะคูณด้วย2นะครับ ปกติเนี่ยจะคูณด้วย5ระดับยากเนี่ย จะเอาระยะทางคูณด้วย10นะ อยู่ที่บัฟเนี่ยผมคูณ1เอง ก็รวมแล้วได้คะแนน 1,575 นะครับ ก็ยังได้เพชรนี่บวกมาอีกนิดๆหน่อยๆนะ ผมก็ขอสอนแบบคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ใน Stage Event เนี่ย ซึ่งมันมีเวลาจำกัดนะ ก็อย่า รีบเข้ามาทำกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วผมขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอ ที่น้องๆเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาอีกเยอะเลยนะครับ บ๊ายบายครับ